สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอน วิธีการตั้งค่าแอปเล่นเน็ตฟรีนะครับ เนี่ยไอแอปตัวเนี้ย ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นแล้วก็เข้าไปแล้วผม โอ้อันนี้ผมตั้งค่าไว้แล้ว อันนี้ครับ ที่จริงมันเป็น500นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น0นะฮะ แล้วก็ไอตรงเนี้ย เราก็เปลี่ยนมาให้มันเป็น0อยู่ครับที่จริงมันก็เป็น0อยู่แล้วไอตรงนี้ ที่จริงอันมันจะเป็นแบบนี้ครับ ก็เปลี่ยนมาเป็น ICMP ก็กด อันนี้ไปแล้วครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้เปิดเน็ตนะครับ โอเค เปิดเลยครับ กด ไปเลยนะครับแล้วก็ตกลง อย่าลืมนะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องเลือกนะครับ เลือกตรงไหนก็ได้ครับสักตรงนึงครับ โอเคครับ ถ้ามาหน้านี้ก็คือว่าเล่นได้แน่นอนครับ ก็เข้าเว็บอะไรดูหนัง เล่นเกมออนไลน์ก็ได้นะครับ โอเคครับผม ก็ มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ